ร้านหนังสือที่ถึงแม้จะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อได้ เพราะคุณต้องโน้มน้าวใจให้คนขายเนี่ยอยากจะมอบหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณค่ะเป็นเรื่องราวของด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอาจารย์ยูมยองอูนะคะ เขาเนี่ยสูญเสียภรรยากับลูกสาวไปโดยฆาตกรที่เรียกตัวเองว่านักล่าค่ะ ซึ่งเขากับฆาตกรเนี่ยมีสิ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่คือหนังสือค่ะ เขาจึงเปิดร้านหนังสือแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวล่อที่จะเจอกับฆาตกรคนนั้นอีกครั้ง และก็แก้แค้นให้กับลูกสาวแล้วก็ภรรยาที่เสียชีวิตไปนะคะ โดยคนที่จะเข้ามาเจออาจารย์ได้เนี่ยจำเป็นจะต้อง booking ก่อน แล้วอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนต้อนรับเองทีละคนเลยค่ะ แล้วก็สอบถามว่าอยากได้หนังสือเล่มอะไร แล้วก็ให้เขาเนี่ยโน้มน้าวให้อาจารย์เนี่ยขายให้เขาให้ได้นะคะ คือจะมีผู้ต้องสงสัยอยู่ประมาณ 4 ท่านนะคะ ที่แบบว่าเข้ามาแล้วมีความพิรุธคือทุกคนน่าสงสัยหมดเลย แล้วข้อจำกัดของอาจารย์นะคืออาจารย์พิการทางขานะคะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกลุ้นระทึกไปด้วยว่าอาจารย์จะสามารถแก้แค้นได้ไหมเพราะเขาเสียเปรียบอยู่นะคะ ก็ต้องมาตามอ่านกันว่าสุดท้ายแล้วอาจารย์จะเจอกับฆาตกรที่เรียกตัวเองว่านักล่าไหมแล้ว จะจัดการกับนักล่ายังไงนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ ผมจะเฝ้ารอฆาตกรที่ร้านหนังสือแห่งความทรงจำ